สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกๆท่านคุณลูกค้าขาชุดเดรสนะคะ รูปแบบการวางผ้านะ คุณลูกค้าขารูปแบบการวางผ้าไทยนะคะ ลายผ้าไทยนะ เราสามารถเลือกได้ 2 รูปแบบตามนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าจะวางลายผ้าเต็มชุดเหมือนที่นุ่นใส่อยู่ตอนนี้ก็ได้ หรือว่าคุณลูกค้าจ๋ารุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่นนะคะที่ต่อนะคุณลูกค้าขาจะเป็นงานต่อผ้าที่อยู่ทางด้านหน้าแบบนี้นะคะ จะใช้บริเวณตีนซิ่น2ฝั่งนะคะหันเข้ามาชนกันเนาะคุณลูกค้าขาแบบนี้นะ รวมไปถึงนะคะ ตรงรูปแบบแขนแต่ตรงรูปแบบแขนนี่จะเหมือนกันค่ะ ก็คือนะคะ คุณลูกค้าขาเราก็จะใช้นะคะ เราก็จะเลือกนะคะ เลือกใช้ในส่วนของตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะ ในรูปแบบของแขนเราจะวางผ้าเราจะวางผ้านะคะ เราจะวางแพทเทิร์นบนผืนผ้าตรงบริเวณโซนนี้นะคะ คุณลูกค้านะยังไงก็ฝากด้วยละกันเนาะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะ งานชุดเดรสของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราผ้าที่เรานะคะ เลือกนำมาตัดในวันนี้จะเป็นผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าคะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบาย เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายคุณลูกค้านะคะ สามารถสวมใส่ออกงานได้แบบสวยๆตลอดวันเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายมัดหมี่ทอมือ2ตะกอคุณลูกค้าขาเรามีให้เลือกให้ชมนะคะ มากมายหลากหลายรูปแบบรวมไปถึงนะคะ รูปแบบของคอเสื้อคุณลูกค้าสามารถเลือกได้นะ อยากตัดเป็นคอสี่เหลี่ยม อยากตัดเป็นคอเปิดนะ คุณลูกค้าขาหรือว่าอยากตัดเป็นคอวีคอกลมนะ คุณลูกค้าก็สามารถเลือกได้หรือว่าอยากตัดเป็นคอปาดนะ คุณลูกค้าก็บอกกับแอดมินได้เลยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่าน รวมไปถึงนะคะ รูปแบบของแขนเสื้อ รูปแบบของแขนเสื้อ คุณลูกค้าบอกว่าตัดเป็นทรงแขนกระบอกปิดไปเลยได้เลยจากคุณลูกค้าขาหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะตัดเป็นแขนกลีบบัวสามส่วนแบบนี้ หรือว่าอยากตัดเป็นแขนสั้น หรือว่าอยากตัดเป็นแขนกระบอกแบบยาวมาเลย คุณลูกค้าก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ รวมไปถึงความยาวของชุดในวันนี้ ความยาวของชุดนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 45 นิ้ว ความยาวของชุดเดรสชุดนี้ ความยาวชุดอยู่ที่ 45 นิ้วนะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณลูกค้านะคะบอกว่าสูง 165ถึง175 บอกเนี้ยแบบนี้เนาะคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ยาวๆ อยากได้ความยาวซักเท่าไหร่คะ 50 นิ้ว สามารถตัดได้คุณลูกค้าขาสามารถตัดให้ได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะแล้วก็รูปแบบของตัวกระโปรง รูปแบบของตัวชุดนะคะ เราจะตัดนะคะ เราจะตัดเป็นลักษณะเหมือนกระโปรงหางปลานิดๆนะคุณลูกค้าขาไม่ได้แบบว่าเข้ารูปนะคะ ไม่ใช่ว่าเข้ารูปมากเกินไป จะเป็นอะไรที่พอดีสวย จะเป็นอะไรที่พอดีสวยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบรูปแบบกระโปรงหางปลาเวลาเราใส่ออกมาใช่ไหมคะเวลาเราใส่ออกมานะคะ มันจะดูสวย เพราะว่าถ้าเราแบบตัดเป็นทรง A บานๆไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งบางทีเนาะมันจะดูบานทำให้เรารู้สึกแบบว่า ดูแบบว่าไม่สวย ดูแบบมันไม่มีทรวดทรง มันไม่ผิวเนาะคุณลูกค้าค่ะ แต่ถ้าคุณลูกค้าชอบทางร้านของเราก็ตัดให้ได้เช่นเดียว